กันอะดูแล้ว นึกว่าจะช่วย
เข็มขัดหลุดเข็มขัดหลุด
ค่ะวันนี้มันหลุดทั้งวันแบบนี้เลย
เข็มขัดหลุดค่ะ
เขาลืมหนีบ
แบตหมดเหรอ
หมดเลยเหรอ จริงเหรอ ปุ๋ม
เดี๋ยวเอา
อย่าหันมานะ
เห็นมาก
เฮ้ยสวยมากเลย
โอ้โห สวยมาก
รูปนี้ลง
ลากลากลากนี่แนนยืนยังอ่ะ ยืนนะ
ขย่งแล้วด้วยไม่ได้ยืนธรรมดา
ไม่ได้ขย่งขย่งตั้งแต่ตรงนี้
โอเคน้องไม่ขย่ง
อันนี้คือพักขา อย่าเล่นกับความสูง จะเจ็บ
โอเคโอเค
เตือนใจ
เสียใจด้วย
รู้ไหมเลขวีตองหนึ่งเนี่ยสองคนเนี่ย
หนึ่ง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 
หวยออก น้องตองหนึ่ง
พี่บังใคร
ชื่อบ้านตองหนึ่ง
ตองหนึ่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 ง
พี่น้องตองหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
แอดมินพอ
บ้านเลขที่
มีอยู่คนเดียวปะวะ
แอดมินพอแล้วสินะ
แอดมินพร้อมแล้วค่ะ
1 5 5 5
หนึ่ง
เอ้าไม่เคยดูนี่หรอตลกเสียงอีสานว่าที่บ้านเลขที่ไม่ใช่ที่บ้านเลขที่5 5 5
เอาแล้ว
ไม่ใช่หรอใช่ป่ะ
ไม่รู้ไม่เคยดู
เฮ้ยแนนน่าเศร้ามากเลย เฮ้ยแนนน่าเศร้ามากเลยอ่ะ
เขาหมดเลยอ่ะ
คือว่า
กรุงเทพใช่ไหม
เฟิร์นไม่ใช่คนตลกอะไม่ใช่คนตลก
เหรอ
แนนน่าเศร้ามากเลยอ่ะ
บอกเขาหมดเลยอ่ะว่า
แนนไม่ตลกเลย
แนนไม่ตลกเลยอ่ะแนนเป็นคนจริงจังมาก
สายสวยไม่ใช่สาย
จ้ะ
หูขวานี่เด้ง
หูขวาเด้งออกมาเลย
หูเหอะอะไรไม่มี
มุกลองจับหูดิ
จับโอ้ยโอ้ยพอกันนะ
เอาไม่ต่างกัน
ไม่ต่างกันนะ
เต้นได้ไหมเต้นได้ไหม
ต้องเล่นเผลอ
โอ้ยพี่ภูมิ ฮะ เก็บอาการไงไม่อยากให้แบบว่า บอกว่าพี่ภูมิก็พี่ภูมิ
เออพี่ภูมิ
พี่ภูมิก็คือพี่ภูมิ
น่ารัก น่ารัก น่ารักน่ารัก
นี่แหละ ก้าวขาผิด
เฮ้ยแต่อ๋อ
ขาผิดตอนไอ้ที่บอลมาชน มันต้องหนีขาใช่ไหม
อ่า
ผมมาถ่ายรูปหน่อย
ฮะ
ปังเลยใช่ไหม ปังเลยถ่ายใครเยอะ ใจร้ายอ่ะใจร้ายอ่ะ
พี่ภูมิไปกางเต็นท์ด้วยประมาณ5 นาที
ใจร้าย
ปังกลัวไปเลยแบบ
ขึ้นเร็วใช่ไหม
เร็วด้วย